สวัสดีครับผม หนุ่มชายแดนพามาเลาะท่งครับ มื้อนี้มาชมสวนมันที่ปลูกไว้นะครับ เป็นโอกินาวาสีส้มนะครับ นี่เป็นมันหวานครับ ก็ได้ต้นพันธุ์มานะครับ ก็เลยเอามาปลูกไว้ มื้อนี้มีโอกาสนะครับ มาเอาหญ้าให้เพิ่นนะครับ หญ้าหลายซะเหลือเกินนะครับ โอ้ นะครับ เสียงดังจักหน่อยนะครับ มันอยู่ติดทางนะครับ ถ้าเฮากำจัดวัชพืชได้นี่นะครับ จะหัวใหญ่พี่น้องนะครับ หัวใหญ่ จักหน่อยก็นะครับ ข้าวเขียวนะครับ ปิ้งปลาเนี่ย เผามันเนี่ย ลมว่อยๆ นะครับ โอ้ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะ บ่ทันได้มีเวลานะครับ พู้นครับ ก็บ่หลายปานใดนะครับ ประมาณคือสิรวมๆ แล้วนะ สิประมาณงานหนึ่ง อันนี้ว่าสิลงกล้วยนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ ว่าสิเฮ็ดคลองใส่ไก่ ฝนผัดตกมาจ่อยนะครับ <laughs> น้ำขังเต็มนะครับ เอานะครับ ผู้ใดสนใจอยากเอาไปปลูกนะครับ มาแบ่งไปปลูกได้นะครับ ยอดพันธุ์จักหน่อยนี่คือสิตัดได้อยู่นะครับ เขียวดีครับ นี่แหละครับ ใบเพิ่นซ้ำปื้อๆ นะครับ สุดยอดนะครับผม กลับเถาจักหน่อยครับ บ่ให้เพิ่นออกรากบริเวณป่องนะครับ ถ้าออกรากนี่มันจะบ่ค่อยดีนะครับ บ่ค่อยดี เพราะว่าหัวจะบ่ใหญ่นะครับ เฮาต้องมากลับเครือเพิ่นนะครับ กลับไปกลับมานะครับ บ่ให้เพิ่นติดดินนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับผม โอกาสหน้าติดตามคลิปใหม่ๆ ด้วยครับ สวัสดีครับ